ดีค่ะเอยเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการถักหนังยางค่ะเป็น ลายต่างๆวันนี้จะมาสาธิตลาย สะพาน นะคะ พูดง่ายๆเลยสะพานอันนี้ตั้งชื่อเป็นสะพานสายรุ้งเพราะว่ามันเป็นสายรุ้งแต่ อันที่จะทำอยู่ตอนนี้เป็น สะพานเยอรมันมาเริ่มเลยดีกว่าอุปกรณ์ก็จะมีง่ายๆค่ะก็คือ ตารางหนึ่งตาราง ที่ควัก หนังยางสีแดงสีเหลืองสีดำ แล้วก็ตะขอ นะคะ สองตัวด้วยกันมาเริ่มกันเลยดีกว่า อยากได้สะพานเป็นสีเหลือง ก็จะเอาทำเป็นสะพานละ ตั้งสะพานขึ้นมาค่ะ ว่าอย่างนี้นะตรงกลางเพราะว่าเราจะมี1 2 3ชั้นเราก็จะไว้ตรงกลาง มาเริ่มกันเลยดีกว่าอยากได้ข้างบนเป็นสีแดงอ่ะ ก็จะเอาเป็นสีแดงเป็นทางซ้ายนะคะแต่ว่าวันนี้อยากได้ข้างบนเป็นสีดำ นี่ สวย แล้ว ไขว้เลยนะเพราะว่าเป็นฐานเราต้องไขว้นะคะ จะใช้2เส้นก็ได้ค่ะแต่เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูนี่คือ1เส้นอันนี้คือจะใช้เป็น2เส้น อันนี้คือ1เส้น เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูคือ2นะคะ2ชั้นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทำนี้นะคะเราจะควักข้างบน สีเหลือง มันก็จะกลายเป็นตัว H นะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็น ถ้าใครไม่เป็นแบบนี้นะคะให้แก้ไขนั่นเลยค่ะไม่อย่างนั้นนะคะ จะทำให้ เราต้องเริ่มแก้ไขทั้งหมด มันจะทำให้ไม่ดีนะคะ ก็จะนะคะ ต่อไปก็จะทำอีกอย่างนะคะก็คือสีเหลือง ก็เป็นสะพาน ข้างๆเป็นดำ แอน แดงนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกันเลย เหลือง แดง ใส่ผิด <laughs> ดำ ก็ค่อย แดงค่ะ แล้วก็สะพานมันยกเหมือนเดิม มายกให้มันเป็นตัว H เหมือนเดิม แต่ รอบที่3เราจะมาควัก ด้านข้างแล้วนะคะ ด้านข้างมันจะมี13ชั้นนะ3ชั้นอย่างเดียว ก็เอาข้างล่างนะคะขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะหย่อนนะข้างล่าง มันจะหย่อน จริงๆนะคะ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ พอเราทำอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วมาเจอกับไอคลิปที่2นะคะคลิปที่2จะใส่วิธีการใส่อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปหนึ่งเพียงเท่านี้นะคะ แล้ว อย่าลืมอีกอย่างนึงนะคะ มันจะหย่อน ตรงนี้นิดนึง เป็นไรไหมคะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เป็นไรค่ะยังไงมันก็ต้องหย่อนนะคะ ค่ะก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูคลิปที่2นะคะเดี๋ยวจะลง YouTube คลิปที่1เอาลง YouTube ก่อนค่ะคลิปที่2ก็ จะลง YouTube ที่หลังนะคะ ขอบคุณค่ะ